รู้ว่าถ้าผมมีความสุขโรคที่ผมเป็นอยู่จะหายเร็วขึ้น เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ป่วยง่ายครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่รู้ตัวนะว่าทำไมตัวเองถึงป่วยนะครับ หลายคนเนี่ยไม่ค่อยรู้ตัวว่าทำไมตัวเองเนี่ยถึงมีโรคภัยไข้เจ็บบ่อยๆ ผมได้วิจัยมาแล้วสาเหตุหนึ่งนะครับคือเรื่องความสุขครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเครียดกับทุกๆเรื่องเลย พอเครียดมากๆปุ๊บร่างกายก็หลั่งสารความเครียดขึ้นมา แล้วสารความเครียดเนี้ยมันก็ไปส่งผลทำให้เกิดการอักเสบในหลาย ๆ ที่ของร่างกาย ถ้ามันไปอยู่ที่ปอดก็เกิดโรคปอด ไปเกิดที่สมองอาจจะความจำเสื่อม ไปเกิดที่ตับก็เป็นโรคตับ ไปเกิดที่ลำไส้ก็เป็นโรคลำไส้แบบนี้เป็นต้นดังนั้น สารความเครียดเนี่ยมันมีข้อดีคือมันทำให้เราตื่นตัว แต่มันมีข้อเสียคือถ้ามันหลั่งออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยที่มันไม่ได้มีโอกาสช่วงที่มันหยุดหรือพักผ่อนเลย ร่างกายจะมีการอักเสบเรื้อรังครับ อันที่สองนะครับคือการที่เรามักจะวิจัยเกี่ยวกับมะเร็งวิจัยเกี่ยวกับโรคต่างๆ คือเราเรียนรู้โรคต่างๆ แล้วเราก็แอบว่าไปกังวลว่าเอ๊ะฉันเป็นไหมฉันเป็นไหมนะครับสมองเราแปลกนะครับพอเราคิดว่าเราเป็นไหมเอ๊ะหรือว่าเรามีอาการแบบนี้สงสัยเราจะเป็นสมองมันก็จะบอกร่างกายว่าเฮ้ยเจ้านายบอกว่าอยากเป็นเจ้านายบอกว่าอยากให้มันเป็นจริงนะครับซึ่งมันแปลกมากเลยนะถ้าคุณพยายามที่จะบอกว่าตัวเองน่าจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ ร่างกายจะสร้างมันขึ้นมาผมใช้คำนี้ ร่างกายจะสร้างมันขึ้นมาเพราะบางคนบอกว่ามะเร็งมาจากภายนอกไม่ใช่ครับมะเร็งคือเซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติดังนั้นมันคือเซลล์ปกติที่อยู่ดีๆทำงานผิดปกติดังนั้นบางครั้งนะครับความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่กระตุ้นการเกิดมะเร็ง เครียดบางทีก็ทำให้กินบ่อยทำให้มีไขมันสะสมตัวไขมันเนี่ยก็ทำให้เกิดมะเร็งได้ เวลาเครียดคุณกินของหวานแป้งน้ำตาลบ่อยๆเขาก็มีงานวิจัยว่าเวลากินของพวกนี้ก็กลับมากระตุ้นให้เกิดมะเร็งแบบนี้ครับคุณเห็นไหมครับว่าแค่เรื่องความเครียดอย่างเดียวมันก็ทำให้คุณเนี่ยสุขภาพจิตไม่ดีทำให้คุณป่วยง่ายๆและดังนั้นจงมีความสุขตลอดเวลาครับโอเคคุณอาจจะป่วยแบบผมผมมีหลายโรคมากเลยแต่ผมรู้ว่าถ้าผมมีความสุขโรคที่ผมเป็นอยู่จะหายเร็วขึ้นดังนั้นรักคนไทยนะครับอยากให้คนไทยมีความสุขไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไงก็ตามเจอกันใน YouTube Facebook ที่ชื่อหมอทีม Dr. Team นะครับสำหรับแฟนคลับใหม่ๆให้พิมพ์ตัว Y ตัว T นะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานผมจะส่งลิงก์ให้ครับว่า Facebook กับ YouTube ของผมเนี่ยกดเข้าไปยังไงครับพิมพ์ YT นะครับสวัสดีครับ